วันนี้เราก็เดี๋ยวพาไปเพื่อนๆไปเดินเล่นกันที่ บ้านผาชันนะครับ บ้านผาชันนี้อยู่ที่อำเภอโพธิ์ไทร เป็นจังหวัดให้เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณนี้มันจะอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับนะ เราก็ธรรมชาติบริเวณช่วงนี้มัน สวยงามมากแล้วก็แปลกตามาก ไปเดินชมพร้อมๆกันนะครับ